สวัสดีชาวโลกทุกคนครับ วันที่ 3 แล้ว กับ Anny FUU Planet ฮะผมกับ Anny ครับ ก็ ยังอยู่ที่ญี่ปุ่นครับ เมืองฟุกุโอกะครับ วันนี้เราสองคนครับ โชคดีมากๆเลย เราจองรถชิงคันเซ็นนะฮะ เป็นรถไฟความเร็วสูงครับ เพื่อเดินทางไปที่คุมาโมโต้ครับ เป็นรถไฟหัวกระสุนนะฮะ ที่เห็นในภาพนี่ ถือว่าเป็นรถรุ่นใหม่ครับ เป็นกระสุนแบบมนๆ <laughs> ไม่ใช่กระสุนแหลมๆนะฮะ เป็นครั้งแรกของผมฮะที่ได้มีโอกาสขึ้นรถไฟความเร็วสูงนะ ตอนแรกก็ตื่นเต้นนะฮะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า ดูในหนังมาเนี่ย คนมันน่าจะเยอะมันน่าจะแน่น แถมเป็นช่วงเช้าของวันทำงานด้วยนะครับ แต่พอไปถึงจริงๆก็ไม่ได้แน่นอย่างที่คิดนะฮะ มีคนพอสมควรแล้วก็มีที่นั่ง พอสมควรด้วย ไม่ถึงกับแบบว่าต้องไปเบียดเสียดยัดเยียดนะครับ นี่เราก็พาเดินเข้าไป ชมข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไงนี่เห็นไหม จริงๆรู้สึกว่า Anny นี่จะจองด้วยนะ จองที่นั่งเพราะกลัวว่าไม่มีที่นั่งครับ แต่พอไปถึงเวลาจริงๆนี่ ก็ ไม่แน่นนะฮะ คือตู้ธรรมดาเนี่ยก็จริงๆก็คนก็ไม่ได้เยอะมาก พอ อยู่ไปหลายๆวันเข้าก็เลยได้รู้ว่าจริงๆแล้วการเดินทางโดยรถชินคันเซ็นนี่เหมือนเป็นรถไฟปกติเนาะ มันจะมาทุกๆครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงประมาณนี้ครับ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าการเดินทางที่นี่นะ มันสะดวกสบายรวดเร็วดีนะครับ นี่ก็กลัวไม่มีที่นั่งเราก็เลยจองไว้นะครับนี่ 1C 1D นะครับ นี่คือเมืองคุมาโมโต้ครับ ที่เราเดินทางมาถึงแล้วนะ แน่นอนว่า สัญลักษณ์ของที่นี่ก็ต้องเป็น น้องหมี คุมะมงนะครับ อันนี้เป็นภาพ
โอเคครับ เราอยู่ที่
ภายนอกอาคาร
สถานีคุมาโมโตะนะฮะ เดี๋ยวเช้านี้เราจะไปที่อาโซะกันก่อน ซึ่งก็ยังไม่รู้นะครับว่า <laughs> จะเป็นยังไง รู้แต่ว่าเรามี JR Pass แล้วสามารถ ขึ้นรถไฟได้เลย ไม่ต้องซื้อตั๋วเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่อาโซต่อครับ เจอกัน
สถานีเขาใหญ่นะฮะ ถ่ายภาพซะหน่อย ไหนๆก็ตัดต่อเป็นแล้วนะครับ <laughs> ใส่ อุตส่าห์ใส่รูปมาคลิปนี้
กำลังรอรถไฟไปอาโซะนะฮะ ชื่อรถไฟว่าอาโซบอยครับ ก็ มาไม่มีรายละเอียดเท่าไหร่นะว่าใช้เวลากี่นาที แต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่อยๆ ว่า
มาแล้วอาโซบอยมาแล้ว เราไม่ได้จองที่นะคะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นเลย
9時11分発特急阿蘇ボーイ別府行きです。この列車は全車自由席です。
มารอบนี้นี่ถือว่าแจ็คพอตเลยครับ
券のほかに
อ้าว
เราได้ขึ้นรถไฟนำเที่ยวของเขานะฮะ ซึ่งอันนี้ไม่ได้จองมานะ แต่ว่าพอดีเป็นรอบของมันพอดีครับ ชื่อรถไฟคันนี้ชื่อว่าอาโซบอย สังเกตนะฮะ จะเป็นรูปหมาน้อยสีดำ
นึกว่าเข้าตรงนู้นได้
ไม่
คนก็แน่นด้วย
มันไม่ได้จองมันก็คือนั่งไหนก็ได้อะ ตัวถ่ายรูปเราถ่ายรูปกับไอ้นี่รถยัง
เดี๋ยวขาออกก็ได้ แต่ถ่ายวิดีโอไว้
มันเต็มไหมเนี่ย อันนี้คือไม่ reserve ใช่ปะ มันไม่มี unreserve ป่ะแต่อันนี้ก็เคย reserve ได้นะ
เราอยากให้เห็นบรรยากาศการเข้าไปหาจับจองที่นั่งนะครับ เรามาอยู่หัวขบวนเลยครับ นี่หัวขบวนครับ หรือหางขบวนนั่นน่าจะเป็นท้ายขบวนครับ เพราะว่านั่งหันหน้าไปอีกทางหนึ่งนะ
นี่ตัวเห็นป่ะมันจะมีแบบนี้ด้วย
ครับ แต่ว่าด้านในครับ
โซฟาใช่
มันไม่ได้มีเฉพาะที่นั่งแบบนี้เท่านั้นนะครับ
ใช่ มันจะเป็นรูปหมา
สังเกตผ้าม่านไหมฮะนี่เป็น
ในสุดเราก็ได้นั่งอาโซบอย
ลายน้องหมาน่ารักซะด้วยนะฮะ
อันนี้เป็นอาโซ บอยนะคะ เป็นรถไฟที่แบบว่า cute อ่ะน่ารักเนาะเนี่ยมันจะมีหมาชื่อหมาคุโระ เนี่ยหมาคุโระนะคะอาโซบอยก็จะเป็นtrain ที่แบบเป็นแบบเหมือน traveling train เป็นสำหรับ tourist อะค่ะ มันก็มี common room มีการตกแต่งแล้วนู่นนู่นเขาให้นั่งฟรีได้ด้วย แต่อันนั้นอะ จริงๆมันต้อง reserve แต่วันเนี้ยเขาให้นั่งฟรี ซึ่งนั่งได้แต่ว่ามันจะกลับมันจะเหมือนกับเห็นบินจะกลับหัวมันก็จะนะก็งงหน่อย แต่ว่าก็นักท่องเที่ยวก็ตื่นเต้นว่าได้ฟรี ก็สนุกดี
ชอบมากนะครับ กับรถขบวนนี้นะฮะนี่ด้านในนะครับ ก็ถ่ายรูปเก็บภาพมาให้ดูนะครับ มันมีโซนที่นั่งแบบน่ารักน่ารักนี่ห้องน้ำครับ เป็นไงฮะ มีน้องหมามาแอบดูเราด้วยนะฮะ นี่ทางเดินนะครับ นี่เป็นไงทางเดิน อันนี้เหมือนเป็นสนามเด็กเล่นอ่ะ นี่ดูสิน่ารักมากเลยอ่ะ สุดยอดเลย และนี่คือภาพระหว่างทางครับ จากเมืองคุมาโมโต้นะ ไปที่ เมืองอาโซะนะครับ
ตอนนี้อยู่บนอาโซบอยนะครับ เป็นรถไฟที่ น่ารักมาก ก็ เวลาเดินทางประมาณ2 ชั่วโมง ว่า อาโซะเป็นยังไง เจอกัน อันนี้คือสถานีอาโซ station นะครับ ก็ เดินทางมาถึงแล้ว เดี๋ยวจะไปเที่ยวต่อยังไง นี่คือรถไฟที่เรานั่งมาเนาะ น่ารักมากเลยเนี่ยครับ จะเป็นรูปหมานะฮะรูปหมาหมาชื่ออาโซบอยนะ เท่มากนะครับ สุดยอด
เนี่ยฮะ ดูมีความภาคภูมิใจครับ <laughs> คือ นึกไม่ถึงเลยบอกตรงๆวันนั้นนึกไม่ถึงว่า จะได้ นั่งรถไฟขบวนนี้นะครับ ถือว่า เราประสบความสำเร็จอีกหนึ่งเรื่องนะฮะ จองไม่ได้ก็เนี่ยมาลุ้นเอาอย่างเงี้ยครับ ถ้าใครอยากจะนั่งรถไฟแนวๆนี้นะครับก็ลองไป คำนวณเวลานะหาข้อมูลเพิ่มเติมดูแล้วกันนะ
ไปแล้ว
นี่ เดินไปส่งรถไฟครับ จริงๆไม่ใช่จะเดินออกจากสถานีครับแต่รถไฟมันไปทางนั้นพอดีนะครับ และที่เมืองนี้ครับ ก็คือเมืองอาโซะฮะ เป็นที่ที่เราจะมา ขึ้น ไปดูภูเขาไฟด้านบนนะครับ นะเป็นเมืองของภูเขาไฟนะจะมีแต่
ทองบอย
ลานหญ้าโล่งๆอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่คือภายนอกอาคารครับ
มาถ่ายกับหน้าสถานีก็ได้นะ พี่ว่าถ้างั้นถ้าไม่ได้ขึ้นก็ไม่ต้องไปหรอกนั่งรถกลับเลยดีกว่า
ได้ยินไหมครับสืบเนื่องจากว่า
แล้วก็ไปเที่ยวคุมาโมโต้
เรา มัวแต่ไปกดตังกันนะฮะ เขาไม่ให้ใช้บัตร ใช้เงินสดเท่านั้น เราไปกดตังกลับมารถบัสที่จะขึ้นภูเขาอาโซะครับก็ไปซะแล้วครับในรอบของเราครับ
ถ่ายกับก้อนหินถ่ายกับรูปปั้นนี่แหละ
ถ้าจะขึ้นก็ต้องรออีก1 ชั่วโมง
เฮ้ยมีอุซป
เราก็
นี่มันอุซป
คิดอยู่จะทำยังไงแต่สุดท้ายก็ตัดใจไปแหละครับแต่ที่
รู้ได้ยินแต่พี่ไม่เห็นว่าเป็นตัวอะไร
อ้าว
ดีสุดเลยครับ
คือในการ์ตูนเรื่องวันพีซมันมีหลายตัวไง
เขายังเห็นเลยว่ามันเป็นอีตัวพระเอก
ไม่นี่ไม่ใช่พระเอก
นี่เป็นตัวใคร
นี่เป็นตัวพระรอง
อ่ะแล้วใครเป็นพระเอก
อันนี้ชื่ออุซป พระเอกคือลูฟี่
นี่เป็นไงถ้าเป็นสายการ์ตูนต่อสู้ก็ พอจะรู้เรื่อง แหมเอาซะหน่อยนะ คือที่เมืองนี้ครับเขาจะมี quest นะ เหมือนให้ทำภารกิจตามถ่ายรูปกับตัวการ์ตูนนะครับเรื่อง One Piece
สุดท้ายครับ
แต่เราได้ตัวเดียวคืออูซบนะครับ
สุดท้ายฮะเราสองคนก็ ตัดสินใจ ไปครับยอดเขา อาโซ ก็แต่
นี่เสียงเบาเหมือนกระซิบ
ที่แน่ๆยอดเขาเนี่ยตรงปากปล่องอา
เล่าให้ฟังกันละกันว่า
นะครับแต่ว่าเราจะไปดูบรรยากาศข้างบนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
เราตัดสินใจขึ้นครับ ขึ้นภูเขาครับตอนแรกผมว่าจะไม่ขึ้นแล้วเพราะว่า
มิวเซียม มีอะไรอีกมากมาย ไปดูกันครับ
เราอยากจะกลับเข้าไปเที่ยวในตัวเมืองคุมาโมโต้นะ
ตัวนั้นเหมือน
เพราะว่าที่นั่นมีทั้งปราสาท เนาะแถมไอหมีคุมะมงที่เป็นตัวมัสคอตตัวที่ใส่ชุดอะ เรายังไม่เจอเลยครับ แต่ว่า Anny ไม่ยอมครับแอนนี่บอกว่ามาแล้ว
กินแล้วมากับกินแล้วมาเนี่ย
ก็ต้องขึ้นไปนะฮะ
ดู
ซึ่งเราก็ได้ข่าวมาว่า เขาไม่ให้ขึ้นถึงชั้น 3 คือที่ภูเขาไฟอาโซะนะครับมันจะมีอยู่3ชั้นนะครับ
ตัวดูดิ ตัวนี้มันเป็นทุ่งทำไมมันที่ตัวถามว่ามี
ครับ เราสามารถไปได้ถึงชั้นที่ 2 นะครับชั้น
เขาพยายามจะหาที่อ่านไม่มีที่อ่าน
3 ไม่ให้ขึ้นเพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีฝุ่นควันพิษจากภูเขาไฟเยอะเพราะว่า อาโซะเนี่ยครับเป็นภูเขาไฟที่ยังไม่ดับสนิทนะฮะมันจะมีควันพวยพุ่งตลอดเวลา นี่บนรถบัสเขาก็จะมีบรรยายเป็นภาษาญี่ปุ่น บรรยายหรือเปล่าหรือเขาคุยกับเราก็ไม่รู้ สองข้างทางครับผมเห็นภาพมันสวยดีก็เลยเก็บมาฝากทุกคนนะครับเป็นภาพทุ่งหญ้าโล่งๆโล่งมากโล่งแบบ เว้ยมันมีแต่หญ้าจริงว่ะ
4キロの巨大な噴火口では、激しく白い噴煙を上げる様子や、
มีต้นไม้บ้างเป็นหย่อมๆนะฮะ
ダイナミックな風景を
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นทุ่งหญ้า
間近で見ることができます。火口見物は終点阿蘇山頂ターミナルでお降りの上、
ให้ดูบรรยากาศ แล้วต้นไม้ของเขานะก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนไม่ใช่ป่าแบบ
阿蘇山火口シャトルバスへお乗り換えください。
ป่าที่มีต้นไม้เยอะๆนะมันจะมีต้นไม้อยู่บางชนิดเยอะเช่นต้นสนต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
コラボイベントの期間中は、黄金色に染まったススキの風景をお楽しみいただけます。
เป็นหย่อมๆไป แม้เห็นวิวอย่างนี้เราก็นึกถึงเพลง บ้านเรานะ
草千里ヶ浜ご利用のお客様は
จากปากช่องมาหาเจ้าลืมสัญญา
次でお降りください。
สองเราเมื่อสา ยัน <laughs> โอเค อันนั้นคือรถไฟฮะ อันนี้คือรถบัสครับ เรามาถึงที่ชั้นที่1ครับ เป็นชั้นที่มีพิพิธภัณฑ์
คำตอบว่าทำไม
นะครับแล้วก็เดินที่ทุ่งหญ้าได้ นะครับเราก็เข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์ก่อนนะครับ เพราะว่า รอบของรถเนี่ยถ้าจะมีกลับก็อีก1ชั่วโมง
ตรงไหนอ่ะ
นะครับ
น่าจะเป็นตรงนั้น
เราก็เดินไปดูกันนี่ข้างในเขานะเขาก็จะเป็นนิทรรศการที่โอเคอ่ะผมว่า
นี่ว่าที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่า
แต่เนื่องจากว่าก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะผมก็ดูไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกก็อาศัยว่า
อื มทำให้ไม่มีต้นไม้
เดินดูเอา
แล้วแบบต้นไม้
นะฮะเน้นดูเป็นหลัก
ตัวเห็น
Anny ก็พยายามอธิบายครับ
อืมอืมอืม
แล้วเหมือนกับแสดงว่า มันแบบเนี่ยที่เขาก็เขียนว่า
นี่ ด้านในครับ สังเกตไหมฮะจะเป็นภาษาญี่ปุ่นเป็นส่วนใหญ่ครับ นี่ว่าแล้วก็ไปดูวิดีโอซะเลย ไม่มีอะไรทำฮะ ตอนนั้นเรายังคุยกันอยู่ว่าเอ๊ะเราจะ ไปชั้นที่2ดีไหมนะฮะ แต่มองว่าชั้นที่2ก็คงไม่หนีจากที่นี่เท่าไหร่หรอก มันก็มีแต่ลานหญ้าโล่งๆเหมือนกันนะครับ เราก็เลยอยู่แต่ชั้นนี้ครับ ช่วงนี้ก็จะอยู่ใน พิพิธภัณฑ์เขาก่อน
เมื่อกี้ทุ่งหญ้ามันมีเงาเงานี่ด้วยอ่ะ
นี่ กะว่าจะไม่เดินออกไปแล้วดูวิดีโอก็พอแล้ว
โอ้นี่ถ่ายเลยตัว
เห็นชัด
อยากเห็นปากป่องก็มาดูวิดีโอเอาครับพวกเรา
เราอยากจะไปดูอย่างนี้ป่ะ
ใครอยากเห็นฮะ
เราคงจะเหม็น
แนะนำเลย search Google ไม่ต้องมาก็ได้
ๆตัวดูข้างล่างนี่
นี่มันมีแบบจำลองด้วยนะฮะ
เขาเป็นอะไรอ่ะ
นี่
ก็จะชี้ไปว่า
แล้วไงมันทำไมอ่ะมันจะทำอะไร
มีแสงขึ้นตรงไหนมันก็จะอยู่ตรงนั้นแหละฮะ
มันพาเราไปตรงนี้เหรอ ตอนนี้เราอยู่นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนากาดาเตะ Center Crater
นั่นคือ
อ๋อ
กลมๆตรงกลางนั่นคือปากป่องนะฮะ
Begin climbing ปีน
คือเขาเหมือนมีเส้นทางธรรมชาตินะให้สำรวจแบบเดินสำรวจอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่นี่นี่ปีน โอ้ ตัว
นี่
เราจะไม่ปีน
ถามว่าเราไปไหม
โอ้
ฝันไปเถอะครับ อ่ะ ออกมาด้านนอก
ห้ามเอาโดรนมาห้ามเอาโดรนมาวิ่งนะจ๊ะ
เราก็เดินไปเล่นตรงทุ่งหญ้าหน่อยกันแล้วกันเห็นคนเขาเดินไปตรงเนินเขา
ระวัง
อยากถ่ายรูปกับม้าก็ 1,500
ตรงนู้นนะฮะที่มันจะมีควันๆนะแต่ไม่ถึงนะ
ไม่เอา เดี๋ยวไปถ่ายที่หัวหินก็ได้
ควันนั่นคือภูเขาไฟนะครับแต่เราจะลงไปเนินไปดูตรงเนินที่มันสามารถเห็นได้ชัดหน่อยนะครับ ก็เดินผ่านลานนี้ก่อนเลยครับเป็นลานเลี้ยงม้า
ตัวเราเดินกัน
สามารถให้คนขี่ม้าได้นะม้าเขาตัวใหญ่มากด้วย ไม่เหมือนม้าตัวเบ้อเร่อเลย แถวบางแสน
ตัวอ้วนอ้วนอ่ะ
ม้าเราตัวเล็กม้าเขานี่โอ้โหตัวเบ้อเร่อ
อ๋อน้องมา น้องมาว่าไง
ให้
ตัวเขาห้ามไปยุ่งกับ
ดูดิครับ
ด็อกเขานะ อาผู้ น่ารักจังเลย
นี่เขาขี่ม้าออกไป
นี่มีคนขี่ม้าด้วยฮะ
โอ้เท่อะ
แล้วก็จะมีเหมือนมีทาง แบบก็มีคนจูงเลยนะ
และเราก็จะเดินไปในบนนู้นเดินเนินนู้นกันนะฮะ
เราก็ขี่ไม่เป็นหรอก
กับสถานีแรกเนาะเพราะว่าเราคิดว่า จะไม่ไปสถานีที่2แล้วเนื่องจากว่าอันที่3มันปิด มันก็คงวิวไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกครับ เราก็เอาเท่าที่จะใกล้ได้ก็แล้วกัน ใช่
เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่เมาท์อาโซะแล้วนะคะ ก็ ขึ้นบัสขึ้นมาเนาะก็เป็น stop ที่เป็นศูนย์พวกศูนย์ museum เป็นพวก ที่มาที่ไปเนาะแล้วก็ศูนย์นักท่องเที่ยว นี่เราจะเห็นนะคะจากตรงนี้ก็จะเห็นเลยว่านั่นนะคะจุดที่เขาจะไปดูกัน บอกซึ่งเนี่ยเรามาดูแกะตรงนี้ก็จะค่อนข้างจะ
เสียงดังบ้างเบาบ้างก็ขออภัยนะฮะ
ร้อนแล้วเขาก็ปิดไม่ให้เข้านะคะเพราะว่าแกะมันเหม็นมากมีพิษมากก็เลยต้องมาดูแถบนี้เอานะคะก็
มือใหม่หัดทำคลิปครับ
ที่นี่ก็จะเป็นเขาหัวโล้นนะพูดง่ายๆเขาหัวโล้นแต่มันไม่ใช่เกิดมาจากการตัดไม้ทำลายป่า
กล้องหลักเราเป็นกล้อง GoPro นะฮะ GoPro 8 แปลก
แต่มันเกิดมาจากการที่
กล้อง GoPro
ภูเขาไฟมันระเบิดนะแล้วก็ลาวาเนี่ยมันก็ไหลลงมาต้นไม้อะไรยังไงก็เกลี้ยงนะคะก็เลยจะยังแบบ
8 ครับ เสียงเข้ามั่งไม่เข้ามั่งเดี๋ยวจะปรับปรุงในคลิปต่อๆไปนะฮะ
ก็เลยปล่อยที่เลี้ยงสัตว์พอหญ้าขึ้นมาเขาก็ปล่อยสัตว์มากินปล่อยสัตว์มากินสัตว์สำคัญที่นี่ก็จะมีวัวกับมีม้านะคะที่จะเป็นตัวที่จะมากินหญ้าแล้วก็วัวกับม้าที่เนี่ยเนื้ออร่อยมากแล้วก็เนื้อแบบดีมากโดยเฉพาะยิ่งวัวนะคะก็จะเป็นแบบผลิตนมอย่างดีเนื้ออร่อยมากก็มาจากเนี่ยค่ะพืชที่โตมาจากดินภูเขาไฟวันนี้ก็สารคดี Anny Planet of Earth <laughs> ก็ได้จบลงนะคะก็มาเก็บภาพวิวให้ดูแล้วกันเย้
ที่นี่เขากินเนื้อม้ากันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งเราไม่กินไม่รู้กินยังไงเลย แต่วัวนะกินแน่นอนฮะแต่ม้านี่ นึกภาพม้าที่เราถ่ายภาพมาสักครู่นี้
อ่ะ ตอนนี้เรากำลังนั่งชินคันเซ็นนะครับ
ค่ะ
กลับไปที่ฮากาตะ นะครับ จากคุมาโมโตะ ครับหลังจากที่เราไปที่ภูเขาไฟอาโซแล้ว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ กลับมาไม่ทันปราสาท คุมาโมโตะนะครับ เพราะว่าเขาปิดไปแล้ว
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่าเราจะไป กับฮากาตะแล้วก็ไปช้อปปิ้งที่เทนจิน นะครับยาไตนะครับเราก็ไปหาของกินเขาด้วยนะครับ มีอะไรอีก
ตอนนี้เรานั่งชินคันเซ็นนะ
คือใครที่จะมา
ชินคันเซ็นซูบาเมะ
ภูเขาไฟอาโซก็ต้องเผื่อเวลาครับเพราะว่า
แบบไม่จอง
ถ้าจะกลับไปที่สถานีนะฮะมัน
ใครมาก็สามารถขึ้นได้นะคะไม่ต้องจอง
ใช้เวลา
ถ้าจองมันจะเสียค่าจอง 1,000 เยน
คือไป2 ชั่วโมงกลับ2 ชั่วโมงนี้ก็ครึ่งวันแล้วนะครับ
แต่ถ้าเกิดเราไม่จองเนี่ยมันก็จะนั่ง
ดังนั้นเราเลยไม่ไปไหนต่อครับถึงเมือง
ไม่ค่อยสบายเท่าแต่ว่าก็
คุมาโมโต้ก็ไม่ไปแล้วปราสาทเพราะมันเย็นมากแล้ว
ไม่มีปัญหา จะได้ไม่ต้องเปลืองเงิน
แล้วก็กลับไปเลยดีกว่า กลับไปที่ฮากาตะของเรานะฮะ
เจอกันครับ
กลับมาทำอะไร <laughs> หาของกินสิครับพี่น้องครับ หนึ่งในความใฝ่ฝันของ Anny ครับ คือการได้เดินเที่ยวตลาดกลางคืนของที่นี่ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่ายาไต ฟังให้ดีนะฮะยาไตไม่ใช่อีไตนะฮะ ยาไตครับเป็นตลาดกลางคืนครับคล้ายๆตลาดโต้รุ่งบ้านเรานะฮะ ก็จะมีของขายอยู่ริมแม่น้ำนะเราก็เดินมาประมาณสัก20 นาทีอ่ะเรา นั่งรถไม่เป็น <laughs> ก็อาศัยเดินเพราะว่ามันรู้สึกไม่ไกล ไม่ไกลเท่าไหร่เราก็เดิน เนื่องจากวันนี้ก็ นั่งรถไฟเยอะนะไม่ค่อยเหนื่อยแล้วก็เดินได้นะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศครับริมแม่น้ำผมไม่แน่ใจว่าชื่อแม่น้ำอะไรใครรู้ก็คอมเมนต์มาก็แล้วกันนะฮะบอกหน่อย ของกินมีหลากหลายครับ
อยู่นี่คนเยอะ กลับไปกินตรงนู้นไป
ไม่มี ที่ผ่านมาตอนแรกนี่คนยังไม่เยอะนะครับที่เยอะของจริงคืออันนี้ครับ เยอะจนเลือกไม่ถูกครับ ที่สำคัญคือคนก็ยืนรอต่อคิวกินฮะเราก็ไม่รู้จะกินร้านไหนดี เลือกไม่ถูกเลยทีเดียวเชียว แต่ว่าของขายเขาก็จะมีคล้ายๆกันหมดนะฮะ หลักๆก็จะเป็นพวก อุด้ง ราเมง คล้ายๆปิ้งย่างอะไรพวกนี้ครับ คนนั่งกันเต็ม คือเอาง่ายๆตรงไหนว่างนะต้องรีบเสียบ ไม่งั้นไม่ทันครับ เอาไงเราก็ ชั่งใจครับกินร้านไหนดีวันนี้
เอาเจ้าไหน
เอาไปให้สุดก่อนแล้วกัน เดินเดินไปก็เล็งไปด้วยเนื่องจากถ้าโดยส่วนตัวผมนะผมนี่เป็นคนที่กินยากพอสมควร คือไม่ใช่อะไรก็กินได้นะ อะไรที่มันดูไม่น่ากินนี่ผมไม่กินเลย <laughs> ก็ เป็นความยากลำบากของ Anny ในการเลือกร้านให้ผมกินด้วย หันไปมองหน้ากันแล้วก็ สรุปได้มาร้านนี้ฮะพอดีเขา โต๊ะว่างเก้าอี้ว่างพอดีเราก็นั่งเสียบเลยฮะสวบเลยฮะ
โอเด้งนะครับกินโอเด้งกัน
นี่คือโอเด้งฮะ แล้วก็จะมีพวกราเมงด้วยนะที่กินไปแต่ว่า บันทึกภาพไม่ทันกินหมดซะก่อน ไม่ใช่ หิว กินจนลืมบันทึกครับ กินเสร็จครับเราเดินกันต่อครับค่าเสียหายไม่แพงมากครับ เนื่องจากว่า เรายังไม่ได้ช้อปปิ้งอะไรฮะ
ร้านไหน
Anny ก็เล็งไว้แล้วครับเพราะว่า ยาไตนี่ครับมันจะอยู่แถวแถวห้างสรรพสินค้าหนึ่งที่เขาบอกว่าต้องมาเลยถ้ามาที่เมืองนี้ก็คือ ห้างคาแนลครับ
ไม่ได้ห้างมันไม่ปิดแต่ที่แน่ๆคือจะไปเดินร้าน
นี่
ที่ขายยา
เห็นไฟตรงมุมนั้นไหมฮะนั่นแหละครับ
ของแม่ก็ออมเนี่ย ยาไตกินขาดพวกร้านนี้
เราก็จะไปช้อปปิ้งซะหน่อย ได้ข่าวว่า อยากได้รองเท้านะ เขาบอกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะบอกมาญี่ปุ่นต้องมาซื้อรองเท้าครับ
ความแบบ ชิคๆกลางคืนบรรยากาศกลางคืนสวยงามนะคะ
มันถูกกว่า ซึ่งถามว่าถูกกว่าไหมก็1,000 2,000นะ
เนาะ เดินไป
ระหว่างทางเดินกลับไปที่ห้างคาแนลครับเราก็ เดินเรียบแม่น้ำ ไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศ ดีเย็นสบาย วันนี้ไม่เหนื่อยมาก กินก็อิ่มแล้ว เดินชิลได้ ช่วงริมแม่น้ำนี่จะเป็นช่วงหลังพวกร้านยาไตนะพวกยาไตจะอยู่แบบมันก็จะมีจุด เป็นลานไว้ให้นะแต่ลงริมแม่น้ำเลยนะ ถ้าพวกเราดูก็จะมีคนแบบมานั่ง กินลมชมวิวกินบรรยากาศครับ แต่เราไม่นั่งฮะ เราจะไปช็อปครับ คือถ้าหลุดตรงนี้ไปผมบอกเลยนะ
รองเท้า
เมืองมันก็เงียบๆแล้วครับพวกเรา
อ่า
เออไปดูรองเท้ากันถ้าเขายังเปิดอยู่นะ อยู่ในคาแนลเหรอ
ภาพกลางคืนนะ
เฮ้ยเอาดิ
นี่คือห้างคาแนลครับ
เขาเปิดอยู่ไหมน่ะ แต่เอาเพนน่ะขายรองเท้า
มันเพิ่งทุ่มครึ่ง
วันนั้นมี วันนั้นมีคนมาโพสต์ว่าแถวแถวคากาตารองเท้าเยอะอ๋อที่แท้ก็คือห้างเอาเพนอยู่ใน
เนี่ยเวลาเพิ่งทุ่มครึ่งเองพวกเรา ไอ
อยู่ในคาแนลนี่เองนี่ลองตรงนี้
เราก็ เดินละไม่รู้
แต่ว่ามันอยู่ชั้นอะไรล่ะ
ไปสุ่มๆเอาชั้นอะไรไม่รู้ รีบกลับด้วยอิ่มแล้วง่วง
เอาเอาเอา
เขาไม่ข้ามทางม้าลายเหรอ
ทางม้าลายไม่ข้ามครับมีทางม้าลายเห็นปุ๊บเราก็หยุดเลยครับเราจะไปข้ามทางม้าลายเราเป็นคนดี สีสังคม
ตัวเดี๋ยวเขาดู ATM ใน Family Mart หน่อย เผื่อมี เพราะตอนนี้เราไม่มีตังค์สด
เนื่องจากว่าผมกับ Anny ครับ
นี่แหละคือร้านเอาเพน
ไม่ใช่สายช็อปเท่าไหร่ เป็นพวกที่มีอะไรมีจุดมุ่งหมายอะไรก็ เดินไปหาตรงนั้นเลยครับไม่ได้เดินแวะเดินอะไรครับเราก็จะไม่ค่อยถนัดช้อปปิ้งนะ ใครจะดูคลิปนี้แล้วไปหาว่าจะมาช้อปปิ้งอะไรไม่ค่อยมีแล้วครับ
ไปเลย
แต่ถ่ายมาให้ดูหน่อยว่าอ๋อวันนี้ครับวันที่ 3เราปิดท้ายกันด้วยการเดินห้างครับ
อันนี้เป็นโซนกอล์ฟ ขึ้นข้างบน
ได้รองเท้ากลับไปคนละคู่
สปอร์ตแวร์
ในแผนกกีฬานะ สายตาก็สอดส่าย หารองเท้าครับ
ตัว นู่นทำไมมีน้อยอ่ะ
จริงๆคลิปนี้นี่บอกเลยว่า เรื่องเที่ยวนี่ก็ถือว่าพอได้นะยังไม่เต็มอิ่ม แต่ว่าเรื่องกินนี้ไม่ได้เลยครับ
นี่ตัวนี้เท่ไหม
พวกนี้มันเป็นรองเท้ากอล์ฟตัว
จบคลิปกลับมาก็คุยกับ Anny เลยว่า
แล้วรองเท้าที่อ่ะ
เราจะต้องกลับไปซ้ำให้ได้
อ๋อที่มันเป็นไฟสะท้อนเพราะว่าหน้าจอไม่สะอาด
เริ่ม รู้ ที่ทางแล้วครับ
ใช่ ใช่ปะ
เออพอเช็ดแล้วก็ดีขึ้นหน่อย
สปอร์ตดีโก้
แล้วที่น่าตกใจคืออะไรฮะตอนไปซื้อรองเท้าครับ มีกลุ่มคนไทยฮะนักท่องเที่ยวไทยครับนั่งซื้อกันอยู่เต็มไปหมดเลย
ข้างบนปะ
โอ้เราก็เมาส์กันเพลินเลยเราก็ไป
ตัว จ่ายเข้าเช่น
แอบเมาส์เขาด้วย แต่พี่ๆคนไทยเขาน่ารักอ่ะ คุยด้วยเขาก็แนะนำนู่นเขาคงมาบ่อยนะ
ตรงเยอะมากเลยนะ
ไอเราไม่ค่อยได้มา
น่าจะมี
โอ้ก็ยืนคุยกันจนไม่มีที่นั่ง
เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งบาสเกตบอล soccer อันนี้ชั้นอะไรนี่ชั้นสองป่ะ
ใช่
ชั้นหนึ่งเป็นกอล์ฟชั้นสองเป็น boy girl men winning running มี
นั่นคือ
running shoe ตัว
อ่าโอเค
มี running shoe ตรงไหนอ่ะ
ทั้งหมดนะ ฮะ ของวันที่3ของเราครับ
ตรงไปเดินดูสิ
เรื่องเดียวที่ไม่เต็มอิ่มคือเรื่องกินครับ ส่วนที่เต็มอิ่มจนอ้วกเลยครับ คือเรื่องเดินครับ
ประเภทกีฬาเลยเหรอ
3 วันมานี้
ตัว
ผมคำนวณแล้วครับ น่าจะมากกว่าเดินทั้งปีครับ ส่วนใหญ่อยู่กรุงเทพเราก็ขับรถซะด้วยสิ แต่ก็ถือว่าได้ออกกำลังกายนะ ฟิตซ้อมร่างกายครับ นี่ก่อนมานะฮะผมกับ Anny นี่ฟิตซ้อมร่างกายกันมา ด้วยนะ2 อาทิตย์นะ ผมออกไปวิ่งจ็อกกิ้งรอบหมู่บ้านนะ รวมทั้งสิ้น2 วันด้วยกัน ใน2 อาทิตย์ ฟิตปังเลยทีเดียวเชียว <laughs> ที่เล่าให้ฟังเพราะว่าคลิปมันยาวครับพวกเราครับไม่อยากตัดนะอยากเก็บไว้ดูนะ ใครไม่ดูไม่เป็นไรนะตัดจบได้เลยนะฮะ นั่นคือสุดท้ายครับของวันที่3เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผม